สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเครื่องทำน้ำอุ่น STIEBEL ELTRON นะครับ ตัวนี้ผมใช้มาน่าจะ 3 ปีละ รุ่นนี้ประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาว ที่ใช้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือตัวนี้นะฮะ เวลาเราปรับตอนที่เราเลอะสบู่หรือเลอะน้ำอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะหมุนยากนิดนึง แล้วก็ตัวแขวนฝักบัวนะครับ ตอนนี้ มันพังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หลุดมา ใส่ไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องไปหาเปลี่ยน ส่วนพวกโลโก้อะไรเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ ระบบ reset ระบบอะไรนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำดูนะครับ น้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่นค่อนข้างเร็วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ test นะครับ test กดตึ๊บตัดการทำงานแล้ว น้ำตอนนี้ก็เย็นละ เย็นเจี๊ยบเลย นะครับ คราวนี้ให้มันทำงานเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆอุ่นนะอุ่นละ นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก10 วินาที นะฮะ โอเค การตัดเนี้ยไม่ใช่แมนนวลนะครับ ลักษณะมันไม่ใช่เป็นสวิตช์ คล้ายๆกับของพานานะครับ ถ้าของ Panasonic เนี่ยข้างในจะเป็นเบรกเกอร์ แบบ กดต้องมีการกดขึ้นลงนะฮะ คือจะเป็นแบบกลไกนะครับ แต่ส่วนตัวนี้จะตัดด้วยวงจรนะครับ ก็คือถ้าเกิดไฟรั่วหรือเกิดการร้อนเกินไปนะครับ วงจรนี้จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ในการตัดไฟ ผมกดปุ๊บ นี่คือตัดละ อันนี้น้ำก็เริ่มเย็นละ แล้วก็ เอาใหม่กด reset ปุ๊บ กลับมาทำงาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 วินะครับ ก็จะอุ่น ก็ในเรื่องของการทำน้ำอุ่นเนี่ยมันยังโอเคอยู่ แต่ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ตรงนี้ ก็ได้เวลาที่จะต้อง เปลี่ยนมันนะครับ หรือซ่อม บำรุงแล้วครับ